สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีวันที่สดใส เช้าที่สดใส เที่ยงที่สดใส ช่วงเย็นที่สดใสนะฮะ เรียกว่าสดใสทั้งวี่ทั้งวันเลยวันนี้แหมโลกทุกอย่างนี่มันดูดีไปหมดเลยนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้ม มองไปทางโน้นก็มีแต่รอยยิ้ม มองไปทางนี้ก็มีแต่รอยยิ้ม เรียกว่ามีรอยยิ้มกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสแบบนี้ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่วันนี้รู้สึกว่ามันไม่สดใส ก็นอนอยู่บ้านไปก่อน หลบอยู่บ้านไปก่อน หลบหนีจากโซเชียลไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวันเวลาที่มันไม่สดใสเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ ส่วนพวกผมขอให้สนุกสนานกับชีวิตให้เต็มที่นะครับ เอาละฮะ จบไปแล้วนะครับ กับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแดงเดือดแมนยูแพ้ลิเวอร์พูลไป0-3 เดี๋ยวมาว่ากันถึงรายละเอียดในเกมในมุมมองของผมกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับ ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ กับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะ ขาดไม่ได้เลยคอเกมเมอร์ครับ พลาดไม่ได้นะฮะ กับ FC Mobile นะครับ ใครที่เป็นสายเกมเมอร์ชอบเล่นเกม ติดเกม โหลดติดเครื่องติดมือถือไว้ได้เลยครับ กับ FC Mobile อยู่ที่ไหนก็เล่นได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนเรื่องของฟิล์มกันรอยมาตรฐานก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเจ้าผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ มั่นใจไร้กังวลเรื่องรอยขีดข่วนปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ Avery Dennison นะครับที่สุดแห่งฟิล์มกันรอยมาตรฐานระดับโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ Facebook ของ Avery Dennison นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเจ้านะครับกับเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆ จาก LDC ครับ จัดฟันใส Invisalign ครับ ที่ LDC ได้ไปดูบอลที่อังกฤษฟรีแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ LDC Dental ครับ ศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางความปลอดภัยสูงฉลองครบรอบ 30 ปี และก้าวสู่ปีที่ 10 ของการเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ จับมือกับ Invisalign นะครับ เครื่องมือจัดฟันใสอันดับหนึ่งของโลก ร่วมกันจัดแคมเปญใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาครับ เพียงจัดฟันใสที่ LDC ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 ตุลาคมนี้นะครับ รับไปเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ จัดฟันใสรับไปเลยครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พัก 3 คืนที่ลอนดอน แล้วก็ได้บัตรเข้าชมฟุตบอล premierleague คู่เชลซีกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ฟรีทุกเคส ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ เรียกว่าไม่ต้องลุ้นไม่ต้องจับสลากใดๆทั้งสิ้นครับ ห้องพักที่ลอนดอนก็เป็นห้องพักแบบห้องพักเดี่ยวๆ นอนคนเดียว ใครไปไม่ได้สามารถโอนสิทธิ์เดินทางให้คนอื่นได้ด้วยครับ เรียกว่าสิทธิพิเศษแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับ สิทธิ์จัดฟันใสพร้อมไปดูบอลที่อังกฤษสามารถผ่อน 0% ได้อีก อ้าว เรียกว่าผ่อน 0% ได้อีก 6 เดือนครับ แจกหนักขนาดนี้ห้ามพลาดแล้วนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ LDC Dental ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ 9 3050 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปได้ที่ Line แอดนะครับ @ldcdental รวมไปถึง Facebook Fanpage ครับ LDC Dental หรือว่า www.ldcdental.com ด้วยนะครับ เรียกว่าพร้อมครบจบทุกช่องทางนะครับเอาละครับมาพูดกันถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ3-0 11 ตัวผู้เล่นที่ลงสนามเมื่อคืนก็ยังคงเป็นชุดเดิม คงเป็นชุดที่อาร์เนอ สล็อต นะตอนนี้คงใช้ไปยาวๆครับ ถ้าไม่มีใครฟอร์มตกแบบน่าใจหาย ถ้าไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บแบบร้ายแรง ก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละครับผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแนวรับอิบราฮิมาโกนาเต้เล่นร่วมกับเวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายยังคงเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับด้านกลางมิดฟิลด์คู่กลาง 2 คนนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เล่นร่วมกับทางด้านไรอันกราเฟนแบกนะครับส่วนตัวรุก 3 คนครับโดมินิกสบอสไลน์ตรงกลาง แล้วก็มีหลุยส์ดีอาร์สทางซ้ายทางขวาก็เป็นโมซาร่าหน้าเป้าเป็นดิโอโกโชต้านะครับ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็ผมว่าหลายคนก็แทบจะไม่ได้พลาดเกมการแข่งขันไปนะเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเริ่มต้นต้องยอมรับว่าแมนยูดูดีกว่าดูหวือหวาอยู่พอสมควรนั่นในช่วง5นาที10นาทีมีโอกาสได้ลุ้นเข้าไปกรอบเขตโทษลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ลูกคอร์เนอร์2ครั้ง3ครั้งติดๆกันแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าเกมทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะกลับมาอยู่ในฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ เกมรุกของแมนยูแทบจะ หาทีเด็ดไม่ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์กซีเองมาคัสแรดฟอร์ดเองหรือแม้แต่อเลฮันโดกรานาโชแทบจะถูกตัดออกไปจากเกมเลยนะครับทำให้ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเทรนต์โกนาเต้ฟานไดหรือแอนดรูโรเบอร์สันเป็นอีกหนึ่งเกมที่ส่วนตัวนะผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนยูได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช้คำว่า outclass ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดเกินไปด้วยซ้ำกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ลิเวอร์พูลแสดงออกมาเมื่อคืนนะครับแล้วก็เมื่อคืนครับหลายคนดูฟอร์มของไรอันกราเฟนแบกแล้วก็ต้องถามเลยครับซูบิเมนดี้นี่ใครวะ ใครวะซูบิเมนดี้ครับโอ้โหเมื่อคืนไรอันกราเฟนแบกครับเฉิดฉายฉายแสงเหลือเกินกับบทบาทมิดฟิลด์หมายเลข6ทั้งเก็บบอล ตัดบอลพลิกบอลพาบอลขึ้นหน้าไปเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของไรอันกราเฟนแบกครับเมื่อคืนโดดเด่นมากๆโดดเด่นที่สุดในแผงกองกลางของทีมเลยด้วยซ้ำแต่ก็ต้องให้คำชมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เมื่อคืนก็ทำหน้าที่ได้ดี โดมินิกสบอสไซอาจจะมีจังหวะพลาด ที่เห็นกันอยู่โล่งๆไม่ยิงจะไปล็อกโน่นนี่นั่นจนแกรี่เนวิลจนเจมี่คาราเกอร์ด่าอะไรก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าพลังงานของโดมินิกสบอสไซช่วยไรอันกราเฟนแบกได้เยอะช่วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้เยอะเป็นมิดฟิลด์ที่อาจจะไม่ได้ลงไปแล้วทำเกมรุกจ๋าแต่เป็นมิดฟิลด์ที่ใช้พลังงานทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเมื่อคืนมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเหมือนเล่นสไตล์คล้ายๆกันลงไป3คนแล้วก็ไปช่วยกันเล่นงานเอาเจ้าหนูมหัศจรรย์คอบบี้เมนู ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ แล้วที่สำคัญเล่นเอามิดฟิลด์แชมป์โลก คว้าแชมป์มาเยอะแยะมากมายอย่างคาเซมิโร่เรียกว่าเสียหมาได้เลยเมื่อคืน ผิดพลาดเยอะมากๆคาเซมิโร่เอง โอเคครับ ทั้ง 3 ประตูของลิเวอร์พูลมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทั้งหมดทั้งมวล ความผิดพลาดเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ได้เกิดจากการ pressing เร็วของลิเวอร์พูลบีบเกมเร็วของลิเวอร์พูลการเข้าตัดการเข้าแย่งบอลของลิเวอร์พูลทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนลิเวอร์พูลเป็นคนกำหนด โอเคครับ ในครึ่งหลังมี 2-3 ครั้งที่เซิร์กซีมีโอกาสจะได้ทำประตูจะผมมองว่าครั้งเดียวคือลูกโหม่งจ่อๆติดอลิซอนเบเกอร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องชม ไม่มีอลิซอนเบเกอร์เมื่อคืนเกมอาจจะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ ตอนนำ 2-0 ถ้าแมนยูได้ประตูคืนมาลูกหนึ่งเป็นเรื่องเหมือนกันนะ ชิบหายเหมือนกันนะบอกได้เลย สุดท้ายการมีผู้รักษาประตูอย่างอลิซอนเบเกอร์ก็ยังคงช่วยทีมได้ ที่เหลือเมื่อคืน top form แทบจะทุกคนครับหลุยส์ดีอาซ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ฟอร์มเปรี้ยงปร้างมากๆ ทั้งการเลี้ยงกินตัว การจบสกอร์ การทำประตูที่เหมือนซีซั่นที่ผ่านมาจะเป็นจุดอ่อนของเขา ซีซั่นนี้กลับมาเริ่มต้นด้วยความคึกคักวูบวาบดิโอโกโชต้าฉลาดหลักแหลมเหลือเกินกับการเล่นในตำแหน่งหน้าเป้า เล่นหน้าเป้าก็ได้ ลงมาช่วยล้วงบอลในแดนกลางก็ได้ เชื่อมเกมกับทีมได้ เชื่อมเกมกับเพื่อนได้ เห็นฟอร์มแบบนี้ดาร์วินนูเยสคงจะต้องรอไปก่อน การเล่นร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมดูเหมือนดิโอโกโชต้าจะดูดีกว่า โมซาร่าก็ยังคือโมซาร่าวันยังค่ำคิงโมก็คือคิงโม1ประตู2แอสซิสต์ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆสำหรับนักเตะอย่างโมซาร่าเท่านั้นที่จะทำได้ จบเกมโมซาร่าบอกไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นเกมสุดท้ายในโอลด์แทฟฟอร์ดของเขาหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีการคุยกันเรื่องสัญญาเลย ก็ต้องรอติดตาม ส่วนตัวแล้วผมอยากให้อยู่ต่อไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็ตามจะต่อ 1 ปี 2 ปี 3 ปี อะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่านักเตะอย่างโมซาร่ายังคงเล่นได้ ในฐานะ backup หรือตัวหลักเหมือนเดิม ผมว่าก็ยังคงมีประโยชน์กับทีม มีประโยชน์แบบเยอะมากๆด้วยซ้ำฉะนั้นแนะนำว่าเวอร์จิลฟานไดค์ก็ยังคงต้องต่อ เป็นหัวใจหลักของทีม เป็นหัวใจหลักของเกมรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเห็นแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมามุ่งมั่น เกมรับช่วยได้เยอะ เกมรุกโอเค เมื่อคืนการออกบอลอาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นของเทรนต์มากนัก ไม่มีลูกที่แบบชี้เป็นชี้ตายเยอะ แต่สุดท้ายเกมรับเจ้าตัวมุ่งมั่นแล้วก็พยายามมาก หยุดแรดฟอร์ดได้ค่อนข้างอยู่เลย แรดฟอร์ดเองเคยเป็นคนที่เผาเครื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนช่วงที่ขึ้นมาใหม่ๆด้วยซ้ำซึ่งเกมนี้เทรนต์รู้ตัวว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไร นั่นคือเกมรับ แล้วเกมนี้เขาตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่น เป็นตัวออกไม่มีงอแง ไม่มีงองแงงงอนอาร์เนอร์สล็อตเหมือนเดิม ถือว่าตอนนี้บรรยากาศกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี ภาพรวมดีทั้งหมดครับ ยกเครดิตทั้งหมดให้กับอาร์เนอร์สล็อตที่เข้ามาปรับจูนเล็กๆ น้อยๆทำให้ทีมที่มันดีอยู่แล้ว กลับมี ความ ลงล็อกลงตัวเพิ่มมากขึ้น แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลครับ ผ่านมาแค่ 3 นัดยังวัดอะไรมากไม่ได้ แต่ดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะ ตอนนี้มันดีเราก็ต้องชม ดีเราก็ต้องบอกว่าดี แต่ระยะยาวต้องดูอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ผมยังคิดว่าสถานะของทีมยังอยู่ในกลุ่มพื้นที่ลุ้น top 4 ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกว่ากันไปนัดต่อนัด ถ้ามันยังคงดีแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาฝันไปร่วมกันเอาละครับ ทั้งหมดทั้งมวลใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ใครเป็น Man of the Match ในสายตาของเพื่อนๆ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกัน ส่วนตัวผมผมยกให้ไรอันกราเฟนแบร์กแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปแล้วครับ มีความสุขกับวันนี้นะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็อย่าลืมหัวเราะให้มันสั่นสะเทือนโลกใบนี้ด้วยนะครับ